สวัสดีครับ นักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง 7 เรื่อง ที่ปรัชญาสโตอิกกับศิลปะการต่อสู้นั้นมีเหมือนกันนะครับ ผมได้เรียนมาจากนี้นะครับ เว็บไซต์ Daily Stoic นะครับ เขาตั้งชื่อแบบนี้แหละฮะ เขาบอกว่า บทความนี้เขียนโดยนะฮะ คุณเจสันเมนนะถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ ผู้ก่อตั้ง Full Contact Way นะครับ เขาเป็น ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้นะครับ แล้วก็ เขายังมีความสนใจ ในเรื่องสโตอิกด้วยครับ แล้วก็เขาได้ข้อสรุปว่าสโตอิกกับศิลปะการต่อสู้นั้นมีหลายอย่างเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะ 7 เรื่องนี้นะครับ คือข้อแรกคือ เรื่องของความยากลำบากทางร่างกายนะครับ ศิลปะการต่อสู้นั้นผลักดันให้เราเนี่ยนะ ก้าวหน้ายกระดับตัวเอง ไปสู่ระดับที่ไม่เคยทำได้มาก่อนนะครับ บางครั้งเป้าหมายนั้นมันดูเหมือนกับว่าเราไม่อาจจะไปถึงได้นะครับ แต่ถึงนั้นนะ ศิลปะการต่อสู้นั้น หล่อหลอมให้เรามีความมั่นใจครับ แล้วก็ มีความเชื่อมั่นว่าจะ สามารถ พัฒนาตัวเองไปถึงจุดนั้นให้ได้ครับนะฮะ โดยที่ มันจะกระจัดความสงสัยตัวเองครับ โดยเฉพาะยิ่ง เมื่อเจอ ความ เจ็บปวดทางร่างกายนะครับ ศิลปะการต่อสู้นั้นเขาให้เราโฟกัสที่อะไรครับ ฝึกซ้อมครับ แล้วก็ ให้ความสำคัญกับกระบวนการครับนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้ มันเข้ากันได้เลยครับกับสโตอิกครับ เพราะว่าสโตอิกนั้น ให้ความสำคัญกับเรื่องความอุตสาหะครับ เหมือนกับศิลปะการต่อสู้เลยครับที่ ออกแบบมาเพื่อเอาชนะความยุ่งยากครับ สิ่งเนี้ยทั้งสโตอิกนะครับ แล้วก็ทั้งศิลปะการต่อสู้นั้น มองว่า ความกลัวนะฮะความกลัวลำบากนั้น มันรุนแรง มากกว่าการลงสนามจริงครับนะฮะ จินตนาการนั้นมันรุนแรงมากกว่าของจริงฮะ เมื่อคุณเข้าใจ สิ่งนี้นะ เราจะ ระบุอุปสรรคคุณได้อย่างชัดเจนครับ แล้วก็ หาทางเอาชนะไม่ได้ครับนะข้อแรกนะครับ เราจะทั้งสโตอิกนะฮะ ทั้งศิลปะการต่อสู้ จะมีเป้าหมายที่สูงส่งครับ แล้วก็เราจะ มองว่า ความยากลำบากระหว่างทางนั้นเป็นความท้าทายที่เอาชนะได้ครับเราจะโฟกัสที่กระบวนการครับ เราจะไม่กลัวว่าจะไปไม่ถึงแต่เรามั่นใจว่าไปถึงได้แน่นอนแค่เราทำกระบวนการให้ดีที่สุดนะครับ ข้อ2ครับวินัยครับ วินัยนั้น ถ้าเราฝึกกีฬานะเราจะรู้ว่าวินัยสำคัญมากครับ ศิลปะการต่อสู้เช่นกันนะครับ มันต้องใช้ความอดทนนะครับ ต้องใช้การฝึกฝนนะครับ ฝึกฝึกฝึกจนกระทั่ง มีพื้นฐาน ที่จำเป็นต่อความสำเร็จครับ เราจะเน้นที่การมีวินัยมีความมุ่งมั่นครับแล้วก็ มีความเชื่อมั่นว่า เราสามารถทำได้ครับแล้วก็เชื่อว่าอุปสรรค ความยากลำบากนั้นไม่สามารถจะขัดขวางเราได้ครับสโตอิกเช่นกันนะครับสโตอิกนั้นจะ ช่วยให้เราเนี่ยจะสอนให้เรานะ ปลูกฝังวินัยครับ มีความตั้งใจอย่างยิ่งแล้วก็มีความสามารถในการ ควบคุมตนเองครับ ให้ทำในสิ่งที่ เราจำเป็นต้องทำเพื่อที่จะพาเราไปสู่เป้าหมาย ไปสู่การเป็นคนที่ดีขึ้นครับสู่ความเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับนะครับคล้ายกันนะครับ ทั้งศิลปะการต่อสู้แล้วก็สโตอิกนั้น ต้องการวินัยครับเพราะว่า ถ้าเราอยากจะ up level ตัวเองให้สูงขึ้นครับอัปเกรดตัวเองให้สูงขึ้นนั้นต้องมีวินัยในการ ทำในสิ่งที่ เราไม่อยากทำครับแต่ว่า เราจำเป็นต้องทำเพื่อที่จะ ยกระดับตัวเอง ให้สูงกว่าเดิมให้ได้ครับนะฮะ ต่อมาครับ ข้อ3ครับ จินตภาพแง่ลบล่วงหน้าครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ ศิลปะการต่อสู้นั้น ก็ได้บอกเช่นกันนะครับว่า คุณต้องนึกภาพตัวเองครับ ชนะการแข่งขัน แล้วก็นึกภาพตัวเองว่า ถ้าเจอ กับปัญหาครับ ถ้าเจอกับการ ตอบโต้หรือการตอบสนองของคู่แข่งที่ มันเจตนาจะทำร้ายเราเนี่ย เราต้องหาทางป้องกันไว้ก่อนครับ แน่นอนครับการต่อสู้นั้น ทั้งสองฝ่ายครับเราอยากชนะเขาอยากชนะฮะดังนั้นเนี่ย คู่ต่อสู้ ก็ต้องรู้ว่าจุดอ่อนคืออะไรครับ เราก็ต้องนะครับมีการซ้อมว่าถ้าเขาโจมตีตรงเนี้ยเราจะรับมือยังไง และ เราจะทำยังไง เพื่อให้ชนะให้ได้โค่นเขาให้ได้ครับ มันเป็นการ จินตภาพล่วงหน้าเป็นการฝึกซ้อมอยู่ในใจแล้วก็ วางแผน วางกระบวนการซ้อม เพื่อที่จะ เอาตัวรอดให้ได้ แล้วก็เอาชนะให้ได้ครับ นี่เป็นสิ่งที่ คล้ายกันกับสโตอิกครับนะสโตอิกนั้น จะโฟกัสไปที่การ สร้างภาพเชิงลบหรือว่าจินตภาพเชิงลบไว้ก่อน เหมือนกับอะไรครับ คิดถึงความเสี่ยงไว้ก่อน รู้ว่า กิจกรรมเนี้ย จะเกิดความเสี่ยงอะไร แล้วทำยังไงถ้า ความเสี่ยงนั้นเกิดขึ้นจริงๆ เราถึงจะรอดได้ครับ นั่นนะครับ เมื่อเรา คิดถึงความเสี่ยงไว้ก่อน จินตภาพไว้ก่อน วางแผนป้องกันไว้ก่อน รับมือไว้ก่อนเนี่ย พอเจอสถานการณ์จริง คุณจะพร้อมกับมันครับ คุณจะไม่แพนิคครับ คุณจะไม่กลัว คุณจะไม่หวาดหวั่น คุณแค่ รับมือ ด้วยกระบวนการที่คุณวางแผนไว้แล้วครับ นี่เป็นความเหมือนกันนะครับ ของ ศิลปะการต่อสู้แล้วก็สโตอิกนะครับ ต่อมาข้อ 4 ครับ ความอดทนครับ ความอดทนนั้นแน่นอนครับ ศิลปะการต่อสู้นั้น อึดต้องอึดครับนะฮะ ต้องมีพลังครับ ต้องมีใจครับ มีทั้งพลังกายพลังใจนะครับ หลายครั้งนะฮะ ยกตัวอย่างนักมวยแล้วกันนักมวยนะ มีคนบอกนะว่าความจริงแล้วอะ แรงก็มีเท่าๆกันนะครับ แรงมีเท่ากัน ก๊อกก็มีเท่ากันครับ พลังกายมีเท่ากันแต่ สิ่งที่ตัดสินว่าใครจะชนะจะแพ้ หลายครั้งอยู่ที่พลังใจครับ ความอดทนความอึดนะฮะ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องฝึกนะครับฝึกทั้งเรื่องของ การทำให้ ร่างกายคุณนั้นมีความแข็งแกร่ง มีความทนทาน ต่อการเสียดสีครับ ต่อการโดนกระแทกโดนการ ต่อการ ถูก คู่ต่อสู้โจมตีครับ ต้องทนทานนี่แหละครับ ทางกายครับแต่ว่าอีกทั้งทางใจคุณต้องฝึกด้วยครับ ว่า แม้คุณจะ โดนหนักแค่ไหน แม้คุณจะ ถูกทำให้ล้ม ไปครั้งหนึ่งสองครั้ง ต้องมี ก๊อกสองมีความหวังมีความมั่นใจว่าตัวเองจะต้องกลับมาสู้ให้ได้ครับสโตอิกเช่นกันนะครับ เขาจะเข้าใจว่า เรานั้น ต้องเรียนรู้ที่จะอะไรครับ สงบสติอารมณ์ครับ ท่ามกลางสถานการณ์ที่มัน ปั่นป่วน สถานการณ์ที่คนอื่นรู้สึกว่าแพนิคสถานการณ์ที่คนอื่นรู้สึกว่ามันมั่นคงเนี่ย เราจะต้องสงบสติอารมณ์ได้แล้วก็จดจ่อสิ่งที่อยู่ข้างหน้าครับ คำว่าสโตอิกนะฮะ มีความหมายหนึ่งที่แปลว่าอดทนด้วยกันนะครับ เราจะอะไรครับเราจะมีความเข้มงวดกับตัวเองครับ แล้วก็ โอนอ่อน กับปัจจัยภายนอกปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ครับ เราฝึกนะครับมีการฝึกอะไรครับ ฝึกซ้อมความลำบากล่วงหน้าครับ เจอความลำบากก่อน ฝึกไว้ก่อน พอเจอของจริงลำบากจริงถ้าเกิดจับพลัดจับผลู เราจะ ไม่แพนิคครับ เราจะปรับตัวได้ทันทีครับได้ง่ายขึ้นครับเห็นไหมครับคล้ายกันว่าความอดทน ใน ศิลปะการต่อสู้ก็เหมือนกันเราต้องซ้อมโดนกระแทกโดนทำร้ายโดนต่อสู้ โดนโจมตี ซ้อมไว้ก่อนครับ กับคู่ซ้อมเรา อาจจะไม่หนักหนาไม่รุนแรงเท่ากับ คู่แข่งจริง เพราะว่าคู่ซ้อมเรานั้นก็แค่ ทำตามกระบวนการ ทำตามโปรโตคอลใช่ไหม แต่ว่า คู่แข่งเราคือ จะฆ่าเราให้ได้ครับดังนั้นความรุนแรงอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็มีการซ้อมล่วงหน้าแล้วเราฝึกความอดทนแล้วว่าเราต้อง เจอเท่านี้เรารับได้เราทนได้เนี่ย เจอของจริง เราจะ ไม่ตื่นตระหนก ไม่แพนิค บอกแค่ฉันรู้แล้วฉันเคยเจอแล้วฉันรับได้ฮะนี่ครับสโตอิกก็เช่นกันครับถ้าเรามีการ ฝึกซ้อมมาครับเราจดจ่อกับสิ่งที่เราทำนะครับจดจ่อกับปัจจุบันครับ เราจะมีนะครับ ความอดทนครับ ถ้าเรามีการฝึกซ้อมมาด้วย ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันด้วยนะ อะไรก็ตามที่เขาเจอครับ เขาจะมีความนิ่งและสงบมากกว่าคนอื่นนะครับ ข้อ5ครับคาดหวังสิ่งเลวร้ายครับนี่ก็คล้ายกับการจินตภาพแง่ลบล่วงหน้าคือว่า ศิลปะการต่อสู้นั้น มันเป็นการคาดการณ์และก็ตอบสนองคู่ต่อสู้ครับ คุณพร้อมที่จะ โดนตีครับ โดนถลุงครับ โดยที่ คุณก็รู้ว่ายังไงซะก็ต้องเจ็บปวดฮะ แต่ เมื่อคุณรู้ว่ายังไงก็ต้องโดนนั้นก็ต้องมีการ ฝึกซ้อมครับ ฝึกซ้อม ให้รับมือกับมันด้วยความชำนาญครับชำนาญ ทำให้ร่างกายเรานั้น ทนครับ รองรับการกระแทก การโจมตีนั้น ได้ดีขึ้นแล้วก็ ไม่ยุบง่ายๆนะครับสโตอิกก็เช่นกันนะครับก็จะมีการจินตภาพแง่ลบนะครับมีการฝึกฝนรับมืออุปสรรค เพื่อที่จะเตรียมไว้ก่อนครับ พอเจอของจริงแล้วจะไม่แพนิคนะครับนี่ก็คล้ายกับข้อที่3นะครับ ต่อมาครับข้อ6คือเคารพคู่ต่อสู้แล้วก็เคารพตนเองครับ ผู้ที่ฝึกศิลปะการต่อสู้นั้น จะมีความเคารพ กับคู่ต่อสู้นะครับ เคารพอาจารย์ครับเคารพเพื่อนครับแล้วก็เคารพ ตำราครับเคารพทฤษฎีเคารพศิลปะนะครับที่สำคัญคือ เขาต้อง เคารพตัวเองครับนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่สโตอิกก็มีเหมือนกันครับสโตอิกนั้นสอนให้เรานั้น เคารพตนเองครับ ให้ความสำคัญตัวเองมากกว่าคนอื่นครับเพราะอะไรครับ ตนเองนั้นเป็นสิ่งที่ เราควบคุมได้ครับแต่คนอื่นเราควบคุมไม่ได้นะเนี่ย เราควรเนี่ยเข้มงวดกับตัวเองครับแล้วก็ ยืดหยุ่นคนอื่นครับ การเข้มงวดตัวเองนั้น เรามีเป้าหมายเพื่อจะทำให้เรา เป็นคนที่ดีที่สุดครับ การที่คุณจะ เป็นคนที่ดีที่สุดได้นั้น อัปเกรดเวอร์ชันให้ดีที่สุดได้นั้นคุณต้องเริ่มต้นจากการศรัทธาตัวเองเชื่อมั่นตัวเองครับในนี้ ความเคารพตัวเองนั้นมันเป็นสิ่งที่ ผู้ชนะทุกคนมีครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชนะ ทางด้านการเป็นนักรบนักต่อสู้ แล้วก็ผู้ชนะ ในด้านของการ เอาชนะใจตัวเองครับ ทั้งสโตอิก และทั้งศิลปะการต่อสู้นั้นมีเหมือนกันครับนะฮะ ต่อมาครับข้อ 7 การควบคุมอารมณ์ตนเองครับ แน่นอนครับศิลปะการต่อสู้นั้น จะถูกยั่วยุครับจากฝั่งตรงข้ามทำให้เรา สติแตกครับทำให้เรา สมาธิหลุด ทำให้เราน็อตหลุดนะครับแล้วก็ ต่อสู้ตามอารมณ์ครับ พอต่อสู้ตามอารมณ์อารมณ์โกรธ หรืออารมณ์มั่นใจเกินไปหรืออารมณ์กลัวเกินไปนั้นมักจะ ลืมแผนฮะ เหมือนกับที่ ไมค์ไทสันบอกว่านะก่อนขึ้นชกอ่ะทุกคนก็มีแผนชั้นยอดนั่นแหละ แต่โดนผมต่อยเข้ามาหมัดนึงเนี่ยแผนเผินลืมหมดอ่ะ นี่เป็นเรื่องจริงครับ ดังนั้นน่ะ ทั้งสโตอิก ทั้งศิลปะการต่อสู้นั้นโฟกัสครับสอนให้เรารู้จักควบคุมตัวเองครับสโตอิกนั้นจะบอกให้เราเนี่ย เรียนรู้ว่า ถ้าเรา ตอบสนองตามอารมณ์เมื่อไหร่นั้นผลลัพธ์จะจบลงอย่างเลวร้ายเสมอครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงสอนไว้ว่าครับ เหตุการณ์นั้นเป็นสิ่งที่ อยู่นอกเหนือการควบคุมเราครับ เราจะต้องกลับมาโฟกัส เรื่องมุมมองเราต่อเหตุการณ์ครับ อย่าได้แพนิค อย่าได้หวั่นไหวไปกับเหตุการณ์เพราะว่า เราควบคุมไม่ได้ที่เราควบคุมได้คืออะไรครับ ต้องมีขวัญกำลังใจครับต้องมีมุมมองเชิงบวกครับ ต้องหาทางที่จะปรับปรุง แก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าด้วยใจสงบแล้วก็มีตรรกะครับ ตรงนี้สำคัญแต่ผมว่าสโตอิกกับ ศิลปะการต่อสู้นะสโตอิกอาจจะเบากว่านะเพราะว่าเราสู้กับตัวเองแต่ว่า ศิลปะการต่อสู้นั้นรุนแรงมากครับนะผมว่าจิตใจของ นักสู้นะนักศิลปะการต่อสู้มันเป็นอะไรครับนักมวย นักแข่งอะไรยูโดซูโม่ใช่ไหมเขาเจอ ของหนักๆครับคือคู่ต่อสู้เขา ต้องการ จะฆ่าคุณเลยฮะต้องการชนะให้ได้นะแลกชีวิตดังนั้นเนี่ยผมว่า จิตใจ และความสามารถในการ คุมอารมณ์ของ นักสู้เนี่ย ต้องฝึกจริงฮะต้องฝึก ซึ่งผมว่านะ เขาก็บอกนะไม่ใช่ผมหรอกเขาบอกว่าเนี่ยถ้าคุณอยากจะมีจิตใจเข้มแข็งนะ สามารถควบคุมอารมณ์ได้นะ ให้มาฝึกสโตอิกครับแล้วคุณจะได้แนวคิด ได้ไอเดียนะเอาไป ประยุกต์ใช้ให้คุณเนี่ย ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นในการแข่งขันในเกมการแข่งขันนะครับ นี่ฮะนี่เป็นความคล้ายคลึงกันนะครับระหว่างศิลปะการต่อสู้กับปรัชญาสโตอิกนะครับ ทั้งคู่เนี่ยเสริมกันนะครับและก็ไปด้วยกันได้ดีมากนะครับ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยก็มีผู้คนจำนวนมากครับที่เป็นศิลปะการต่อสู้นั้นไม่สนใจสโตอิกครับก็ลองเปิดใจเรียนรู้ดูนะครับซึ่ง ผมว่าประเด็นเนี่ย มันมีหลาย field นะไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวผมทำให้จมแล้วกันว่า จะเป็นทั้งธุรกิจ ทั้งการเทรดทั้งเรื่องราวของกีฬานะมีหลายอย่าง ทั้งทางทหารนะ เอามาให้ท่านดูว่าจริงๆสโตอิกนั้นนะ มันแทรกซึมไปอยู่ในทุกเกมนะทุกสนามครับ ที่มีสำหรับที่ผู้ชนะนะทุกคนจะต้องมีมานะครับเดี๋ยวจะแชร์ให้ท่านฟังต่อไปเนาะ นั่นก็เท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ